สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงการ การส่งเสริมพัฒนาพื้นที่การเกษตร โดยใช้เทคโนโลยี และใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์สู่ชุมชนค่ะ ที่มาของโครงการ โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ประจำอำเภอบ้านม่วง โดยโรงเรียนอยู่ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ มีบริเวณทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ จึงเหมาะสมสำหรับใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จติดตามและเปิดอาคารเรียนโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ในการเสด็จครั้งนี้ได้มีพระราชดำรัสให้โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม พัฒนาพื้นที่การเกษตรให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่ชุมชนรอบข้าง จากพระราชดำรัสดังกล่าว ผู้เสนอโครงการจึงมีความสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการ เพื่อพัฒนาพื้นที่การเกษตรให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่นักเรียนและชุมชนรอบข้าง ในการพัฒนาการทำการเกษตรในกิจกรรมต่างๆค่ะ ในส่วนนี้นะคะ คือกิจกรรมเรียนรู้เกี่ยวกับระบบรดน้ำต้นไม้ ในการปลูกพืชผักสวนครัว ด้วยเทคโนโลยีโดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะ และนี่คืออุปกรณ์เกี่ยวกับการรดน้ำของเรานะคะ ประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์ ส่วนตรงนี้คือไฟแสดงสถานะค่ะ เปิดมาด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็น charger ค่ะ ซึ่งจะรับไฟฟ้ามาจากแผงโซลาร์เซลล์และเก็บไว้ในแบตเตอรี่ค่ะ ตัวนี้คือตัว timer นะคะ ทำหน้าที่ควบคุมระบบรดน้ำต้นไม้ สามารถตั้งวันและเวลาได้ เมื่อถึงวันเวลาที่ตั้งไว้ ตัว timer จะไปควบคุม solenoid ให้ทำงาน เมื่อ solenoid ทำงานจะเกิดไฟแสดงสถานะขึ้นตรงนี้ค่ะ และเมื่อ solenoid ทำงาน สปริงเกอร์จะปล่อยน้ำรดผักสวนครัวค่ะ
ในส่วนนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่สองคือกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้การควบคุมอุณหภูมิในการเพาะเห็ดในโรงเพาะเห็ดนะคะด้วยเทคโนโลยีโดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นชุดอุปกรณ์ควบคุมในโรงเพาะเห็ดนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิในโรงเพาะเห็ดนะคะสามารถเซตค่าอุณหภูมิได้นะคะ เปิดเข้ามาข้างในนะคะ ตัวนี้จะเป็น Digital Timer Switch นะคะ สามารถเซตเวลาในการ รดน้ำในโรงเห็ดเราได้นะคะ
สาม กิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ในการปลูกพืชภายในโดม ด้วยเทคโนโลยีโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์การควบคุมการรดน้ำภายในโดมนะคะ โดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ตัวนี้คือไฟแสดงสถานะนะคะ และตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมนะคะ เราจะใช้โซนอฟ โดยสั่งงานผ่านโทรศัพท์ได้นะคะ
สี่ กิจกรรมเผยแพร่ความรู้ในการทำการเกษตรด้วยเทคโนโลยีโดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์สู่นักเรียนและชุมชนรอบข้าง โดยการจัดการอบรมโครงการการส่งเสริมพัฒนาพื้นที่การเกษตรโดยใช้เทคโนโลยีและใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์สู่ชุมชนในรูปแบบออนไลน์ผ่านทางเพจโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมและเพจ บี พี Solar Life ที่เราได้จัดทำขึ้นเพื่อเผยแพร่ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีและการใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพามาอบรมโครงการการส่งเสริมพัฒนาพื้นที่การเกษตรโดยใช้เทคโนโลยีและใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ค่ะนำทีมโดยดิฉันนางสาววรินทร์ต้นศรีค่ะ
ดิฉันนางสาวจารุวรรณโคตนนท์ค่ะ
ดิฉันนางสาวลักษุดาอิ่มบุญสุค่ะ
ไปรับชมกันเลยค่ะ โซลาร์เซลล์คืออะไรเรามาทำความรู้จักกับโซลาร์เซลล์กันค่ะ โซลาร์เซลล์คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์โดยไฟฟ้านี้จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรงค่ะโซลาร์เซลล์ทำมาจากอะไรโซลาร์เซลล์ทำมาจากหินดินทรายโดยนำเอาหินดินทรายเหล่านี้ไปคัดแยกเอาธาตุซิลิคอนออกมาค่ะหลังจากนั้นก็นำเอาธาตุซิลิคอนบริสุทธิ์เข้าไปในกระบวนการผลิตและทำเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์ค่ะเสร็จแล้วก็นำแผ่นโซลาร์เซลล์เข้ามาตั้งต้นหลายๆแผ่นจนเป็นแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะประเภทของแผงโซลาร์เซลล์แบบโมโนคริสตัลไลน์ซิลิคอนหรือโมโน แผงโซลาร์เซลล์แบบโมโนเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด แผงโซลาร์เซลล์ชนิดโมโนทำมาจากแท่งซิลิคอนที่มีความบริสุทธิ์สูง โดยเริ่มจากการกวนให้ผลึกเกาะกันที่แกนกลาง จึงทำให้เกิดแท่งทรงกระบอกจากนั้นนำมาตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมและลบมุมทั้งสี่ออก เพื่อที่จะทำให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด จุดสังเกตค่ะ แผงโซลาร์เซลล์แบบโมโน จะมีรอยจุดต่อกันระหว่างแผ่นโซลาร์เซลล์ ข้อดี เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด ประสิทธิภาพเฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากกว่าชนิดโพลีคริสตัล ประหยัดพื้นที่ เนื่องจากแผงชนิดนี้ผลิตพลังงานสูงสุด จึงใช้พื้นที่จำนวนน้อยที่สุด เมื่อเทียบกับชนิดอื่นๆค่ะ ข้อเสียนะคะ ราคาสูง แผงโซลาร์เซลล์แบบโมโนมีแนวโน้มจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นในสภาพอากาศที่เย็น และประสิทธิภาพลดลงเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ แบบโพลีคริสตัลไลน์ซิลิคอนหรือโพลี แผงโซลาร์เซลล์แบบโพลีเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่มีคุณภาพเกือบเทียบเท่าแบบโมโนคริสตัลไลน์ทำมาจากซิลิคอนเช่นเดียวกันกับแบบโมโน แต่ชนิดของซิลิคอนที่ใช้นั้นบริสุทธิ์น้อยกว่าแบบโมโนค่ะ จุดสังเกตนะคะ แผงโซลาร์เซลล์แบบโพลีจะมีลักษณะเป็นช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียงต่อกันค่ะ ข้อดีกระบวนการที่ใช้ในการผลิตโพลีคริสตัลไลน์ซิลิคอนนั้นง่ายกว่าและมีประสิทธิภาพในการใช้งานในที่มีอุณหภูมิสูงดีกว่าชนิดโมโน และมีราคาที่ถูกกว่าชนิดโมโน ข้อเสีย ประสิทธิภาพเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งน้อยกว่าแบบโมโน ใช้พื้นที่มากกว่าแบบโมโน เนื่องจากผลิตไฟฟ้าได้น้อยกว่าเล็กน้อยค่ะ แบบอมอร์ฟัส กระบวนการผลิตแผงโซลาร์เซลล์แบบอมอร์ฟัส แตกต่างจากแบบโมโนและโพลีโดยสิ้นเชิง กระบวนการผลิตฟิล์มบางเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่ มีใช้อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในตลาด แผงโซลาร์เซลล์แบบฟิล์มบางได้รับความนิยมในโซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่ แต่พบได้น้อยในตลาดที่อยู่อาศัย ประสิทธิภาพเฉลี่ยในการผลิตพลังงานคือ เจ็ดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จุดสังเกต แผงโซลาร์เซลล์แบบอมอร์ฟัส จะมีลักษณะเป็นแผ่นฟิล์มบางเรียบไปตลอดทั้งแผ่น ข้อดี การผลิตจำนวนมากนั้นทำได้ง่าย ทำให้มีราคาถูกกว่าการผลิตเซลล์แสงอาทิตย์ที่ใช้ผลึก ทำงานได้ดีในสภาพที่แสงน้อย ข้อเสีย แบบอมอร์ฟัส เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่มีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าได้น้อยที่สุดค่ะ
การประยุกต์ใช้ประโยชน์โซลาร์เซลล์ ระบบผลิตไฟฟ้าโซลาร์เซลล์สำหรับบ้านพักอาศัย ระบบนี้ถือเป็นระบบที่มีการนิยมใช้เป็นอย่างมาก โดยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้านำมาใช้ภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ระบบความสว่างภายในและภายนอกบริเวณบ้าน เทคโนโลยี ไอ โอ ที ต่างๆ ระบบเปิดปิดประตูบ้าน ระบบรักษาความปลอดภัย ระบบระบายอากาศ เครื่องสูบน้ำ เครื่องกรองน้ำ และไฟสำรองยามฉุกเฉิน ล้วนแล้วแต่สามารถนำไฟฟ้าที่ผลิตได้จากโซลาร์เซลล์มาใช้ได้ทั้งนั้น ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ได้รับความนิยม ในภาคครัวเรือนและการเกษตรของประเทศไทยอย่างมาก ซึ่งสามารถประหยัดค่าไฟฟ้าหรือค่าน้ำมัน ในการสูบน้ำแบบเดิม โดยนำมาใช้เพื่ออุปโภค สาธารณูปโภค ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ เพาะปลูก ทำสวนทำไร่ เหมืองแร่ และชลประทานได้
ระบบโซลาร์เซลล์สำหรับการคมนาคม ระบบโซลาร์เซลล์สำหรับการคมนาคม นำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น สัญญาณเตือนทางอากาศ ไฟนำร่องทางขึ้นลงเครื่องบิน ไฟประภาคาร ไฟนำร่องเดินเรือ ไฟสัญญาณข้ามถนน สัญญาณจราจร เรือพลังงานแสงอาทิตย์ โคมไฟถนน และโทรศัพท์ฉุกเฉิน เป็นต้น ระบบโซลาร์เซลล์สำหรับการเกษตร พลังงานไฟฟ้าคือหนึ่งในพลังงานโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ว่าจะอุตสาหกรรมใดก็มีความต้องการ รวมถึงภาคการเกษตร ซึ่งก็ต้องการพลังงานมากเพื่อพัฒนาสินค้าต่างๆ รวมถึงเพื่อผลิตพืชพันธุ์ โดยยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับระบบสูบน้ำ พัดลมอบผลผลิตทางการเกษตร และเครื่องนวดข้าว และอื่นๆได้ค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอบรมโครงการการส่งเสริมพัฒนาพื้นที่การเกษตรโดยใช้เทคโนโลยีและใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ค่ะ
หลังจากนี้นะคะจะมีแบบทดสอบนะคะให้เพื่อนๆทำเพื่อรับเกียรติบัตรค่ะ
อย่าลืมไปทำกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ